เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเลย ก็เพราะว่า โรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะครับ ผมเลยไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่กลับมาบ้านผมก็ต้องตามงานค้างนะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาเล่น Free Fire ให้คนดูนะครับ ผมก็ขอเล่นเป็นโหมด สี่ วี สี่ กสวรรค์แล้วกันนะครับ มันง่ายดี ก็นะครับ ก็ใครที่แอดผมมาเนี่ย แต่ว่าถ้าเพื่อนผมเต็มเนี่ย ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมนะ
ที่น่ารักจริง มันจะต้องเชื่องและก็น่ารักตอนหมอตัดเล็บให้นะ ใช่ไหมโลล่าฉันนึกว่าหมาร้องเหมียวได้ซะอีก อีกสิบนาทีถึงคิวแพทแล้ว
เดี๋ยวผมเนี่ย จะเล่นให้ดูเลยนะครับ อยู่ไหนวะ บางคนอาจจะคิดว่าผมไม่ได้ลงคลิปนานแล้วผมยังเล่น Free Fire เก่งอยู่ไหม ก็ผมก็ยังเล่นเก่งอยู่นะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ได้ลงคลิปนาน แต่ฝีมือนี่แต่ฝีมือผมก็ยังเก่งอยู่นะ เอาเพื่อน เพื่อนเป็นไร เดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนนะครับ เฮ้ย พันยา โอ้ยช่วยด้วยเน็ตปิง สวย ขอบคุณสำหรับหกสิบซับนะคะผมนะ หมอกบีบแล้ว โอ้ยโดนลุม มันแกล้งเล่นเป็นบอทปะเนี่ยคุณผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอซื้อเป็นปืน ลูกซองควงนะครับ แล้วก็ไอวอลหนึ่งลูกนะครับผมนะ ผมคิดถึงคุณผู้ชมจังเลย ป่านนี้ลืมผมกันยังนะ ถ้าเกิดโรงเรียนกลับมาปิดเทอมอีกครั้งเนี่ย ผมจะลงคลิป ลงคลิปยาวๆให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับผมนะ อุ้ยอุ้ย อ้าวเพื่อนดีเซอร์ดีเกิน มาเพื่อนเราโดนปืนพกตายเหรอเนี่ย เฮ้ย
ฉันว่าอีกเดี๋ยวหมอต้องรู้ความจริงแน่
เดี๋ยวจะแก้แค้นให้เพื่อนเราเอง เพื่อนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะแก้แค้นให้นาย
อ๋อหมอถอดเฝือกออกแล้ว รู้สึกยังไงกับเท้าเล็กๆข้างใหม่
โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย ตั้งไอวอลไม่ทัน ใครก็ได้ ช่วยด้วย ตั้งไอวอลไม่ทัน
นั่นแบบว่า
ช่วยด้วย
มันขำๆนะ
โอ้โห ย่อยยับ เกิน Desert มันคมขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเราไปกันดีกว่า ขอบคุณเรื่องเฝือกค่ะหมอ และเจอกัน
พูดถึงเรื่องเฟือกอะไรกันนะนะ
ฉลองอุ้งเท้าใหม่ด้วยการวิ่งกลับบ้าน คนที่ได้ที่โหลจะถูกหมอผ่าตัดนะ
ไหนดูหน่อยสิเออมันไม่ร้ายแรงมากนะ ฉีดยาก็เหมือนมดกัด
เดี๋ยวผมจะลองเล่นปืน Desert Eagle ดูนะครับผมนะ เผื่อมันจะแรงขึ้น สวย เดี๋ยวผมขอเล่นเป็นปืน ลูกซองควงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอซื้อไอวอลมาสักสองสามลูกนะครับ
แพทดูสิโคมไฟเก่าของแม่มีอยู่ในเว็บไซต์แลกเปลี่ยนด้วย ถ้าแม่รู้ต้องดีใจแน่ เอาละเราลองไปค้นหาของเก่ามาแลกเปลี่ยน อย่างเช่น อืมอ่ะของเล่นเก่าฉัน
บางคนอาจจะบอกว่าผมไม่ได้เจอผมนาน ทำไมผมถึงมีแบบ
เฮ้ชุด
แบบพูดพูดช้าลงนะครับ
ทำแคมป์ไฟอ่ะ
<coughs> อุ้ยเกือบแตก
โอ้นี่ผู้บัญชาการแซนดี้
โอ้ย ขมจัดประหลัดบอก เพื่อนชาร์จมันเลยโห เพื่อนเราขี้ป๊อตมากเลยครับคุณผู้ชม
ฉันเป็นเพื่อนที่
โอ้โห เกิน ไม่เป็นไรคุณผู้ชม สี่ลุมหนึ่ง
ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ ลิงทำให้นายตกใจได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าภาพไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะผมผมถ่ายแบบเห็นนิ้วนะครับ
เอาไว้ให้ เผื่อมีนักสะสมบางคนที่ชอบผู้บัญชาการแซนดี้ จะมีไหมนะ
บางคนอาจจะไม่ชอบว่าทำไมผมถึงถ่ายแบบเห็นนิ้ว <coughs> ก็เพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ย มันมันไม่สามารถโหลด Free Fire ได้นะครับ ไม่รู้ทำไมนะ โทรศัพท์น่าจะยุคเก้าสิบมั้ง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ยิงหัวไม่ตาย เอาตายแล้ว อุ้ย ไอเสื้อส้ม ไอเสื้อส้มอีกแล้ว สวย สวย ขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ชมถ้าภาพไม่ชัดอ่ะ เนี่ยภาพมันไม่ชัด เพื่อน อุ้ยตั้งไอ้บอลไม่ทันนะ โหเพื่อนออกเกมอีก ไอ ไอ
ฉันเป็น
อยากจะด่าก็อยาก ไง แรงแรง อุ้ยเพื่อนเล่นเก่งอยู่ว่ะ เอาไง เพื่อนสู้ๆกดไลค์ให้
ของเธอ
สู้ๆนะเพื่อนสู้ๆเรากดไลค์ให้ สู้ๆเพื่อน เพื่อน เฮ้ยเพื่อนสวย นี่แหละครับ คนเราอย่าดูถูกตัวเองครับคุณผู้ชม
อ๋อแต่มันต้องใช้การได้ด้วย งั้นซ่อมก่อนดีกว่า
<coughs> คนเราอย่าดูถูกตัวเองนะครับ
ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ
คนเราอย่าดูถูกตัวเองคุณผู้ชม ผมไม่รู้นะว่าไอ้เสื้อส้มมันโปรหรือเปล่าเห็นเล่นโคตรเก่งเลย โอ้โหสิบคิว ไม่น่าโปรหรอกมั้ง คุณผู้ชมนี่ขนาดไม่ได้ลงแรงนะเนี่ย ยังสุ่มเจอทีมโหดเลย ใครที่นอนดึกไม่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะผมลงคลิปได้ทุกที่ทุกเวลา ไอเสื้อส้มมาตัวดีเลยขอซ้ำมันก่อน อุ้ยขอ ขอพันยาแป๊บ ถ้าภาพไม่ชัดขออภัยอีกรอบนะคะมือ โอ้ย คุณผู้ชมมันอยู่ไหนช่วยผมหามันหน่อย นั่นไง หัวแตกคุณผู้ชม หัวแตกโอ้ย คุณผู้ชมครับผมได้บูย่า ก็เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ ชอบเปล่า เชิญ โอ้ยอยู่ในเกมแล้วจะมา โอเคมีแต่คนอยู่ในเกมแล้วนั้นผมขอ เริ่มเกมเลยนะครับ ตือใครนอนดึกไม่ต้องห่วงนะครับได้ดูผมทุกเวลา ผมลงคลิปตอนดึกก็ได้นะบางวันนะ เดี๋ยวผมต้องเลิกเล่นแล้วเพราะว่า ผมอยู่นะ โอเค ไม่รู้ว่าทีมโหดปะ ผมไม่ค่อยถนัดถ่ายแบบเห็นนิ้วนะครับผม แต่ผมต้องทำเพื่อยอดไลค์
ผมผมเพิ่งเล่นครับ
โอ้โห ไหนครับเพิ่งเล่นครับชื่ออะไรครับ เพิ่งเล่นเหรอครับชื่ออะไรครับ
ผม
โปโปเปล่าครับ
ชื่อชื่อเตครับ
โปป่ะครับ โปป่ะครับ <laughs> โอ้โหได้คิวเลย โปป่ะครับ
เพิ่งเล่นครับ
ไม่ได้โปใช่ไหมครับ
ไม่ได้โปรค่ะไม่ได้โปร
เพิ่งเล่นจริงเหรอครับ แน่ใจนะคะว่าไม่ได้โปรครับ
แน่ใจครับ
ถ้าผมเล่นกับคุณโดนแบนแน่เลยนะครับ
โอ้โหเกิน
<laughs> ไม่อย่าอย่าโปรนะครับ ถ้าโปรมัน
ไม่โปรครับ
ถ้าโปรถ้าโปรแล้วถ้าโปรตัวเองไม่ว่านะครับแต่มันจะสร้างความเดือดร้อนมาให้ผมนะครับ สรุปไม่ได้โปรใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ได้โปรครับ
มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> แล้วทำไมถึง เดี๋ยวดูก่อน ทำไมถึงเก็บได้ตั้งห้าคิวเลยอะครับ หัวแตก
ฟุกครับ มันฟุก มันฟุก
มันฟุกเหรอครับ <laughs> ฟุกฟุก ฟุก เนียนนะครับ แล้ว โปโปใช่ไหมครับ
ไม่ได้โปรครับโปรเกิน
<laughs> เป็นแค่อดัมแต่เก็บได้ตั้งห้าคิวแม่งไม่เรียกโปรแล้วเรียกอะไรวะ สรุปไม่ได้โปรใช่ไหมครับผมลองเชื่อดูนะ
เรียก เรียก pro player ครับ
โอ้โห pro player skill ตัวละครแม่งก็ไม่มีแถมด้วยยังยังเก็บได้ห้าคิวอีก อุ้ย อย่าดาวได้ไหมครับ หัวแตกครับ อ้าวยิงหัวแต่เข้าตัวเฉย แล้วผมจะเชื่อได้ไงว่าคุณไม่ได้โปรอะ เห็นไหมแป๊บเดียวหกคิวแล้ว คือมันเพิ่งผ่านมาสี่ตาคุณได้ห้าคิวแล้วเหรอ เฮ้ย เลือดลดแค่นิดเดียวเองเหรอ เอาแล้วคุณจะขึ้นมายังไง
ขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้รีบฆ่ามันรีบฆ่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวปืนหาย
โอ้พันยาเลยคุณพันยาเลย โปโปเหรอ
ไม่ได้โปโอ้
แต่ทำไมถึงเป็นนาดำแล้วเก็บได้หลายคิวอะ
มันฟุกไง
สวยหมดตี้ จะขำก็ขำจะด่าก็ด่า
ผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมเล่นไอดีลองเฉยๆ
แล้ว อ้าวแปลว่าโปรใช่ไหมครับ
ไม่ได้โป๊โอ้
เออลองเชื่อผมเชื่อคุณก็ได้ผมจะลองดู แต่ แต่ห้ามแอบอะไรนะ อยู่แรงอะไรครับ
เขาอยู่แรง
ถ้าแรงบอลผมเชื่อใจคุณนะครับว่าคุณเนี่ยคือโปรครับ <coughs> สรุปอยู่แรงอยู่แรงอะไรครับบอกมาก่อน อุ้ย ผมว่าคุณไม่น่าโปรนะครับ
บอกแล้วผมไม่ได้โป
ได้หกคิว เฮ้ย เมื่อกี้เอง แล้วได้แปดคิวได้ไงอะ
ผมยิงหัวมันไง
เอ๊ะ อารัมมันงัดหัวง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ฮะ
อารัมมันจะงัดหัวง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๊ะ ผมมุนแถว่าคุณโปรแล้วกัน เล่นเก่ง